ในหน้านี้นะครับช่องรายการ ให้ตั้งเป็น แถวบูตโปรแกรมนะครับให้เป็นคำว่า IPTV นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็พบกันทุกวันเสาร์หนึ่งทุ่มตรงครับ คลิปตอนนี้จะมาแนะนำการ ตั้งค่ากล่องเป็นกล่อง ZIPTV ครับ เป็นกล่องรุ่นนี้นะครับที่ใช้ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับอันนี้ไม่ได้ใช้จานดาวเทียมครับ คือ แนะนำการ เปิดขึ้นมาให้มันติดเป็น ช่องที่เราดูครั้งสุดท้ายเลยนะครับหรือไม่ต้องมากดเข้าเมนูใดๆเลยนะครับก็จะใช้งานง่ายสำหรับบ้านที่ท่านสวนะครับ ที่มีอายุเยอะแล้วเปิดมาก็จะไม่สามารถรับชมได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการง่ายนะครับในการที่จะตั้งค่าแล้วเปิดมาให้เจอช่องที่เราดูครั้งสุดท้ายเลยนะครับ ก็จะมีวิธีการง่ายๆ เดี๋ยวจะพา ไปทำพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวตามมาดูเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะเข้าไปที่เมนูนะครับ อ่าเป็นเมนูอันนี้อยู่หน้าโฮมครับ มาที่ ตรงคำว่าตั้งค่านะครับกดโอเคเข้าไปเลยนะครับ ในหน้านี้นะครับช่องรายการ ให้ตั้งเป็น แถวบูตโปรแกรมนะครับให้เป็นคำว่า IPTV นะครับจะเลือกได้สองอย่างนะครับให้เป็น IPTV นะครับช่องนี้ ก็กด exit ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาตั้งตรง อ่านี่นะครับตั้งค่าภาษาและเสียงนะครับ ให้มาตั้งตรงคำว่า Home Channel นะครับให้เป็น off นะครับกดไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้ เราตั้งสองอันนะครับ ตั้งเมนูสองอันแล้วก็กด exit ออกไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไว้ที่ช่อง หมายเลขสามดูนะครับนี่ครับ ช่องหมายเลขสามนะครับ เดี๋ยวจะลองปิดนะครับปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่นะครับว่าจะกลับมาที่ช่องหมายเลขสามหรือเปล่านะครับ เครื่องก็จะ บูตขึ้นมานะครับ นี่ครับก็จะอยู่ที่หมายเลขสามนะครับที่เราปิดไปตะกี้นะครับ ก็ถือว่าการตั้งค่าสองค่านี้สามารถใช้งานได้นะครับเนี่ย ที่ทดลองให้ดูครับผม สำหรับคลิปแนะนำการตั้งค่ากล่อง ZIPTV ให้จำช่องเดิมพอเปิดมาให้เป็นช่องเดิมเลยก็ได้จบแล้วนะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆที่ใช้กล่องรุ่นนี้อยู่หรือว่าใช้กล่องยี่ห้ออื่นก็ลักษณะคล้ายๆกันครับผม ถ้าหากมีคำถามสามารถที่จะฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็จะไปหาคำตอบมาให้ครับ ไว้พบกันทุกวันเสาร์หนึ่งทุ่มตรงครับสำหรับคลิปวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ